Good Life Good Time สาระดีๆสำหรับทุกคนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม สมาธิเพื่อใจเป็นสุข ตอนที่ 3 เทคนิคการฝึกสมาธิเบื้องต้น โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พรหมพิสิทธิ์โจทย์กิ่ง ผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขาที่ 78 มหาวิทยาลัยขอนแก่น
สำหรับผู้ที่สนใจที่จะฝึก สมาธิฝึกทำให้จิตสงบ นะครับ คือหยุด ความนึกคิดนะครับ นะ ก็จริงๆแล้ว มนุษย์ทุกคนนี่มีความสามารถในการที่จะหยุดความคิดตัวเองได้ ถ้าเราสังเกตดูนะครับก่อนที่เราจะหลับแต่ละครั้ง พอเราบอกว่างีบ นะเราจะหลับแล้ว คำว่างีบ สิ่งที่เราทำก็คือ ความคิดเราจะหายไปเลยนะครับ แต่ก็มีคนบอกว่า ความคิดที่หยุดงีบก่อนที่จะหลับนี่มีแค่ได้ประมาณแค่5นาทีเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็จมดิ่งเข้าไปสู่ภวังค์คือหลับเข้าไปเลย นะครับ เพราะงั้นถ้าวันไหนที่ไม่สามารถหยุดความคิดได้นั้นนะครับ นะหลับไม่ได้นี่จิตฟุ้งซ่านวุ่นวายมากเนี่ย นะครับจะทำให้ร่างกายอ่อนเพลียมากเพราะไม่ได้พักนะครับ เพราะงั้น เทคนิคการฝึกสมาธิ ทางพุทธศาสนาก็ใช้วิธีหนามยอกเอาหนามบ่ง นะครับคือ นะครับ จิตมีหน้าที่คิด เพราะงั้นการที่คิดแล้วไม่หลับ ก็ให้คิดซะเลยแต่ให้คิดในสิ่งที่ ดีๆสิ่งที่เป็นประโยชน์ ท่านก็เลยให้ นะทาง สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านก็เลยให้มาคิดถึง พระนามของพระพุทธเจ้าว่าพุทโธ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  นะครับ ในการฝึกสมาธิ ท่านก็เลยให้ เริ่มจากนะครับการระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าแล้วนึกพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ในใจถ้าจิตฟุ้งซ่านมากการนึกพุทโธก็ต้องนึกแบบ เร็วๆนะครับพุทโธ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 เพื่อให้มีช่องว่างของจิตน้อย เพื่อจะได้ไม่ให้จิตแวบไปนึกอย่างอื่น เมื่อจิตเริ่ม สบายแล้วนะครับคำว่าพุทโธก็จะเริ่มช้าลง พุทโธ พุทโธพุทโธ ช้าลงช้าลงจนสามารถหยุดพุทโธได้ นะครับหยุดพุทโธได้เหมือนที่เราจะงีบแล้วไม่คิดอะไร นะครับนะแต่เราจะอยู่ในความนิ่งตรงนั้นนะครับ แทนที่เราจะนิ่ง5นาทีแล้วหลับเราก็จะนิ่งแบบไม่คิดอะไรเป็น5นาที10นาที15นาที30นาที นะครับจิตที่หยุดความคิดได้มากกว่า5นาทีนั้นก็จะเริ่ม ผลิตพลังจิตนะครับก็จะเกิดผลดีต่อร่างกายต่อจิตใจนะครับนะอันนี้เป็นเทคนิค การฝึก โดยการนึกถึงพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธานุสตินะครับซึ่งก็มีอย่างอื่นอีกมากมายนะครับในการฝึก นะ การทำสมาธิ ถ้า ท่านมีเวลาน้อยนะครับ นะ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระเจ้าหลวงพ่อวิยังสิรินสิโลท่านก็แนะนำว่า พวกเราทุกคนควรจะมีสมาธิอย่างต่ำนะครับอย่างน้อยเดือนละ6ชั่วโมง นะโอ้ถ้างั้นเราจะไปทำสมาธิให้ได้ อย่างนั้นก็จะยากนะครับท่านก็เลยแนะนำวิธีง่ายๆก็คือว่า ให้ทำสมาธิ วันละ15นาที นะครับ วันละ15นาทีถ้ารวมแล้ว30วันก็ได้450นาทีถึง7ชั่วโมงเลยนะครับทีนี้วันละ15นาทีให้ง่ายกว่านั้นอีกก็คือแบ่งเป็น3ช่วงเวลาคือ เช้าสัก5นาทีนะครับนะ ตอนเที่ยงสัก5นาทีตอนเย็นหรือตอนก่อนนอนสัก5นาที นะครับก็ นั่งสมาธินะครับนั่งที่ไหนก็ได้ที่สบายๆแล้วก็นึกในใจว่าพุทโธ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 ตื่นขึ้นมาก็5นาที นะครับทานอาหารกลางวันเสร็จก่อนจะทำงานก็นั่ง พุทโธพุทโธพุทโธ5นาทีนะครับตอนเย็นก่อนจะนอนก็พุทโธพุทโธรวมแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้มี ความนิ่งของจิตนะครับได้ถึง450นาทีต่อเดือนนะครับเพราะงั้น นะจะได้ผลมากเลยนะครับถ้า มีศรัทธามากขึ้นนะครับสามารถทำได้มากกว่า5นาที ถามว่าช่วงเวลาไหนที่จะทำให้เกิดพลังจิตได้เยอะท่านก็แนะนำว่าจริงๆทำช่วงตี 4ถึงตี 5นะครับตื่นขึ้นมาก็นั่งสมาธิเลยนะครับนะถ้านั่งได้สักครึ่งชั่วโมงนะครับจะเกิดพลังจิตอย่างมากมาย นะครับถ้าแต่ไม่จำเป็นต้องทำทุกวันนะครับทำในวันที่เราพร้อมนะครับนะ แต่ที่เราได้นอนเพียงพอแล้วแล้ววันรุ่งขึ้นไม่มีงานอะไรมากถ้าทำทุกวันเดี๋ยวจะง่วงนอนนะครับนะ สำหรับผู้ที่เริ่มฝึกทำสมาธิใหม่ๆจริงๆก็ควรมีครูบาอาจารย์ถ้าเริ่มทำนานนานขึ้น30นาทีทั้งหลายเนี่ย นะครับแต่ว่ากำลังจิตยังไม่เข้มแข็งจิตเมื่อตกภวังค์แล้วบางทีจะเกิดภาพนิมิต เป็นเสียงนะครับเป็นภาพต่างๆ ถ้ามาเรียนสมาธิพระอาจารย์หลวงพ่อ ก็จะสอนวิธีป้องกันไว้ให้นะครับพอเริ่มทำสมาธิไป 1-2 นาทีท่านก็ นึกพุทโธพุทโธไป 1-2 นาทีท่านก็จะให้ถามว่าใครคือผู้รู้ขึ้นมานะครับแล้วก็พุทโธพุทโธต่อไปทีนี้พอเราทำสมาธินึกพุทโธพุทโธไประยะหนึ่งนี่นะครับจิตจะเคลิ้มเหมือนจะหลับแล้วตกภวังค์ นะครับตกภวังค์ไปบางทีเกิดภาพเกิดเสียงขึ้นมาก็แก้ไขด้วย การมีสติถามตัวเองว่าใครคือผู้เห็น ถ้าเป็นภาพถ้าเป็นเสียงถามว่าใครคือผู้ได้ยินก็สามารถแก้ไขได้เพราะงั้นการทำสมาธิจริงๆต้องมีครูบาอาจารย์ให้คำแนะนำครับ